สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ปากฮีชาแนลนะครับ channel ที่เราจะพาทุกท่านไปปากฮีกับทุกๆเรื่องที่เราจะปากฮีด้วยนะครับ วันนี้ก็ Special Edition อีกแล้วครับ เพราะช่วงนี้เป็นช่วง trailer เป็นช่วง
เลิศ
มีการกัดปาก
pilot เออเป็นช่วง pilot อะไรอย่างนี้นะครับ
teaser อย่างเงี้ยเหรอ
เออ teaser อย่างนี้นะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงโควิดเนาะออกไปไหนไม่ได้ก็ต้องสั่งอาหารให้มาส่งอย่างนี้เนาะแล้วคนส่งอาหารก็ต้องอะไรแว้นมอเตอร์ไซค์ไงก็ต้องแบบอะไรเป็นเรื่องเป็นราวเกี่ยวกับการขี่รถขับขี่นั่นนี่นู่นอาจจะไม่ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวอาจจะมีการแว้น boy สกอย girl กันบ้างก็ต้องไปดูกัน เพราะว่าเรื่องที่เราจะชวนทุกคนไปดู trailer ครับ ก็คือเรื่องรักนาย My
My Ride อืม
รักนาย My Ride
อืม
ครับก็ต้องเกี่ยวกับกับสิ่งนักบิดอ่ามันจะต้องเกี่ยวอะไรกับว่าคนบิดบิดอะ ride ใช่ไหมไม่ใช่ drive อะเนาะก็ต้อง
Ride ride
เออ ก็ต้องไปดูกันด้วยว่าแว้น
จักรยานหรือเปล่าจักรยานสีแดงอะไรเงี้ย
แม่มวยทำออกนอกโลกทางเราสัตว์แบบว่าจะชวนผมว่าเอออาจจะทำให้เรานึกถึงพี่พี่หลิวหรือเปล่า
อ๋อ
ผู้หญิงฆ่าขยะแตะอะไรอย่างเงี้ยโอ้
จักรยานสีแดงก็พี่มอสไง
พี่มอส
เดี๋ยวใจเย็น
อืม
เร่งแรงมากแต่ละคน เพราะว่าจักรยานแว้นไม่ได้ เอาใหม่
ไม่ได้ไม่ได้
แว้นไม่ได้แว้นคือการแว้นแว้นอย่างเงี้ยต้องมีเสียงเครื่อง
เออ
เออ ถ้าจักรยานมันจะกัดแก๊กอย่างเงี้ยมาจากโซ่ขาดโซ่หลุดอย่างเงี้ยอารมณ์เสีย
อืม
แล้วตอนนี้นะครับ เราไปแว้นกันเลยปะล่ะเราไม่รู้หรอกว่ามันคือเรื่องอะไรแบบไหนยังไง เราไปแว้นกันแล้วดูลองดูไหมแต่ว่าชื่อแค่ชื่อเรื่องเราก็รู้ว่ามันต้องแว้นไป
ถูก
ไปจ้ะ
จำไว้นะหมอชีวิตหมอหมออย่างพวกเราอ่ะ มันแบ่งออกเป็นสี่ส่วนด้วยกัน หนึ่ง. ชีวิตส่วนการเรียนสอง.
น้องเฟรม
ชีวิตส่วนคนไข้ สาม. ชีวิตส่วนครอบครัว
ฮัลโหลดาวเหนือ เออ ปีใหม่นี้ไม่ได้กลับบ้าน
จากเรื่องอะไร Dream Dream นะใช่ไหม
ชีวิตส่วนตัวที่ไม่ค่อยจะมีนะ
ฮัลโหลครับพี่กัง
เราจำน้องเขาจากนู่นเลยบ้านฉันตลกไว้ก่อน
แล้วงี้
อ่าจริง
ความรักมันจะไปอยู่ส่วนไหนวะเนี่ย
อู้
อ้าว
อู้
น้องตะวันเหมือนจังเลยนะครับ
ครับ
พี่ชอบตะวันนะครับ
เปิดตัวละคร
ตะวันเป็นแฟนกับพี่ได้ไหมครับ
แบบออร่ามากฝัน
คนฝันมาก
เราเลิกกันเถอะ
อืม
ทำไมอะเฟิร์น พ่อหมอเป็นแค่วินมอไซค์เหรอ
เฮ้ยน่าดีอยู่นะ
รู้แล้วว่าพระเอกเป็นใคร
ไอ้หมอกทุกคนเขาเป็นห่วงมึงนะ
โอ้ยพี่แพท
ผมไม่ได้อยู่ตัวคนเดียวนะเว้ย
อหนู
อหนู
อกหักมันเป็นเรื่องปกติ
นะ
มึงเชื่อกูไหมและสักวันหนึ่งมึงจะเจอคนที่มาเยียวยาหัวใจมึง
โอ้โห
เฮ้ยน้องน่าดีอยู่นะคนเนี้ย
ฉันอยากจะนั่งวินมอไซค์วินนี้ฉันจองคนนี้แล้ว
คนผมยาวใช่ไหมโอเค
ใช่
เอ่อไปคอนโดบ้านกลางเมืองครับ
โอ้ my god
หมวยก็น่ารักอ่ะ
ย้ายมาอยู่แถวนี้เหรอครับ
น้องเขาหน้าตา
จะไปหาแฟนนะครับ
อ๋อถ้างั้นก็ขึ้นมาเลยครับ
ขี่ช้าๆนะครับ
แล้วมอเตอร์ไซค์
ผมไม่เคยซ้อนมอเตอร์ไซค์ใครมาก่อนเลยอะ
ถ้างั้นเนี่ยหมายความว่าผมกำลังจะเป็นคนแรกที่คุณซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์ถูกปะ
ฟันสวยมาก
มันสวยมาก
รักกินน่ารักด้วย
เคเทน
ลาเต้เย็นเพิ่มหวาน
โอ้
นาเดียได้แล้วครับ
เราว่ามะยมก็ดูเหมือนจะชอบแกนะ
หน้าเฉียวจังเลยน้อง
ไม่สนใจเขาบ้าง
Have a good day นะครับ
แบบนี้นะครับเขาเรียกว่าหัวใจห้องล่างซ้ายโตหรือเรียกว่า แอล วี เอช ท่องเอาไว้นะครับ แอล วี เอช
ถ้าแบบนี้เขาเรียกว่า แอล วี เอช แล้วแล้วแบบไหนล่ะครับที่เขาเรียกว่า แอล โอ วี
เฮ้ย
แกกับหมอยังไงกันแน่
แกก็รู้นะว่าเรามีพี่ปออยู่แล้วหมอกอะก็แค่เพื่อนกัน
แกว่าหมอเขาคิดแบบเดียวกับแกปะ
เองกับหมอเนี่ยเหมือนกับตอนที่ลุงกับอาจีบกันใหม่
ไอเลิฟ
ลุงกับอาจีบกันใหม่
จีบกันใหม่ๆอ่ะ
พี่แพท
มาเบอร์นี้เลยเหรอ ยุ่น
ยุ่น
อ่ะยุ่นเล่นเป็นชั้นเหรอ
ริ
ลิท บิ๊ก
ผมมันแค่วินมอไซค์จะใช้อะไรไปสู้กับเขาอะ
ใช้หัวใจไงหมอ
ชอบเสียงอาหนูมากอ่ะ
ใช้หัวใจ
ลุงชีพลุงเดช
นี่ไงแฟน
ซื้อข้าวมันไก่มาให้อ่ะ
เปเป้เหรอ
มันก็ดึกแล้วอ่ะเหลือแต่หัวใจไก่หมอกินข้าวมันหัวใจไก่ไปก่อนแล้วกัน
ข้าวมันหัวใจไก่
หมอจะได้รู้ไงครับว่าใส่ใจ
น้องหมอกน้องหมอกตกชั้นแล้ว
ช่วงนี้ดูแลตัวเองด้วยนะ
หมอเนี่ยใจดีจังเลยนะครับ
รักนายไม่ร้าย
คู่ควรกับการโดนรักมากค่ะ
ลูกค้าครับผม
เนี่ยคนนี้
โอ้โหพวกมึงเอาอีกแล้วนะคิวใครมึงปล่อยลูกค้ายืนรออย่างนี้ได้ไงมึงไม่ต้องเถียงผมขออบรมลูกน้องแป๊บนึงนะครับงานบริการนะเว้ยมอเตอร์ไซค์รับจ้างคำว่ารับจ้างมันคืองานบริการพวกมึงมันทำกูผิดหวังจริงๆเลยเฮ้ยคิวใคร
คิวพี่อ่ะ
แล้วกูไปยืนทำอะไร ลูกค้าไปไหนครับ
วงเวียนใหญ่
เชิญครับแล้วก็ไม่บอกนะไม่อยากพูดแต่แรก
แฟนเจมส์น่ารักอ่ะ
ร้ายอ่ะของผมนะเป็นน้องหมอก
production สีจัดนะ ว่าไหมแสงเสริงอุ้ยจัดเต็มนะเอาเข้าจริงแล้วอะเออดู ดูแล้วมันมีแบบ production design ค่อนข้างค่อนข้างซับซ้อนแหละไม่ใช่แค่ ไม่ใช่แค่แบบดูก็คืออย่างสมมุติในบ้านอย่างเงี้ยตอนที่ตอนที่หมอกกอดจากอนุเห็นปะ คือมันมีแสงเงา มันมีตีบมันมีอะไรอย่างงี้อยู่นะ
ฉากนั้นมีคำ คอมีอยู่นะ
เออ อะไรอย่างงี้นะ
เหมือนมีฉากที่แบบพ่อคุยกับลูกจำได้ไหมในห้องหนังสืออะ
อืมอืม
ประมาณอารมณ์
อะไรอย่างเงี้ยเอออารมณ์ประมาณ
มีใบโยแหนมอะนะ
ใช่ใบโยแหนม
ใช่ คืออารมณ์เดียวกันแล้วก็พูดประเด็นคือคือบอกว่าใช่คืออารมณ์อารมณ์แบบหัวใจเหมือนกันแต่ว่านั่นคือไม่ได้จีบแต่นั่นคือแบบให้รักษาให้ฮีลหัวใจตัวเองเนาะหมายถึงคอมีเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยมันดูแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยเขามีเขามี production design ดีแล้วก็เอาอีกแล้วเพลงก็เพลงก็แบบ คือแบบเล่นให้มันแบบเออสนุกรู้แล้วรู้สึกแบบดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ อันนี้ที่ชอบอีกอันนึงคือแบบ เท่าที่ดูตัด trailer ตัวนี้อย่างเดียวอ่ะคือในบทที่มี ที่มีพี่แพทกับอหนูอ่ะ แบบความรู้สึกเหมือนตอนที่อากับลุงจีบกันเลยนี่แบบโห
มันว้าวนะตรงเนี้ย
เดี๋ยวนะทุกคนทำหน้าพี่ปอนสิโอ้
โอ้
อืม
ไม่ใช่ตรงนี้ตรงคางตรงคางเอาใหม่ถ้าตรงนี้
หวยล้อเลียนนะหวยเหมือนมีล้อเลียนนะ
โอ้เยะโอ้เยะเออไม่เพราะว่าคือดูแล้วแบบ เออว่ะเจ๋งว่ะคือการแล้วแล้วเอารุ่นใหญ่มาเล่น
อืมอืม
พี่แพทเราไม่เห็นนานมากนะ
ใช่พี่แพทไม่เห็นนานมากอืมหนูยังเห็นสดๆร้อน
ๆหนูยังเห็น หนูยังเห็นอยู่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ นักแสดงทุกคนดูแล้วเออเชื่อเนาะ ความเป็นหมอนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ได้แบบว่าด้วยความคือไม่จำเป็นต้องหน้าตาดีนะแต่ความหมดจดของเด็กอะหมายความว่าความสะอาดสะอ้านของผิวดูอะไรอย่างเงี้ยมันดูแล้วรู้สึกเอออันเนี้ยเราเชื่อว่าเป็นหมอ นึกออกปะแต่ว่าเราไม่เราไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่ว่าหมอกเป็น มอเตอร์ไซค์วิน
วินมอเตอร์ไซค์
เออเขาเรียกก็ได้หมดเลยวินมอเตอร์ไซค์มอเตอร์ไซค์วินคือหรือว่า เอ่อพี่วิน
มอเตอร์ไซค์ห่างมอเตอร์ไซค์ห่าง
เออแต่ถ้าถ้าเป็นนครปฐมเรียกเมเครื่องเราก็จะไม่เชื่อว่า
ไม่เครื่อง
ไม่เคย
ว่าว่าว่า
ถูก
คิดคำนี้
ว่าหมอกเป็นเมเครื่องเออจริงๆ
จริง
อืม
เพราะว่า จริงๆเพราะเราจะรู้สึกว่ามันดูสะอาดเกินไปแล้วก็จะดูแล้วรู้สึกเหมือนที่ด็อกเตอร์บอกอะว่าแบบว่าเอ้ยเมเครื่องวินไหนอะ เมเครื่องนครปฐมต้องเรียกเมเครื่องท่าไหนด้วยไม่ใช่ไม่ใช่วิน
อืม
คำ
<laughs>
เม
นี้ทำให้เราเกือบอดกลับมหาลัยมาแล้วหามีเครื่องไม่เจออยู่
อืม
หาไม่เครื่องไม่เจอ
ตรงหน้าเลยจ้ะ
เออ เออ
ฉันก็รอรถเมล์จ้ะ
เมเครื่องท่าไหน
จริงแต่มันก็ไม่แน่นะอย่าลืมสิ
เออ เมเครื่องท่าไหน อยากไปขึ้นจังเลยอะไรอย่างเงี้ยคือเนี่ยคือมันเป็นแบบนี้ไงแต่ว่าพี่เจมส์ก็จะชอบคนมัดผมเนาะก็เลยแบบว่า
อืม
จ้าไม่ใช่จ้าคนละเรื่องแล้วจ้าเรื่องก่อนหน้านี้อืม
เออคนที่ มัดผมได้ อ๋อแล้วคนละเรื่องอ่ะ อ๋อโอเคโอเคเห็นชอบคนมัดผมก็เลยนึกว่าเออชอบคนที่ผมมัดได้อยู่อย่างนี้
อืม
ซึ่งอันเนี้ยอาจจะอีกนิดนึงที่ทำให้เรารู้สึกว่าอืม มันก็อาจจะมีเนาะมอเตอร์ไซค์วินแบบอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าผิวว่ามันดูแบบว่าไม่ได้แบบว่าโต้ลมก้านแดดไงคือความแบบความความพี่แว้นน่ะเนาะเขาก็ต้องมีความโต้ลมก้านแดดกันนิดนึงอะไรเงี้ยไม่ว่าจะหมวกกันน็อกเบอร์ไหนยังไงก็แล้วแต่อะไรเงี้ยมันก็ต้องมีประมาณนึงซึ่งเข้าใจว่ามันเป็นความเป็นละครแต่ว่าในความเป็นหมอมันมีความหมดจดมันมีความดูมีความสะอาดดูน่าเชื่อถือว่าเป็นหมอไงแต่พอมาเป็นแบบว่าพี่วินปุ๊บอะไม่ได้อยากได้เกลอะกรังแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าพี่วินทุกคนจะแบบจะต้องแบบว่าเล็บดำอะไรอย่างเงี้ยมีซอกเล็บมีซอกนิ้วหรืออะไรไม่ใช่นะครับคือความสะอาดเกิดขึ้นได้ทุกคนแต่ว่าด้วยด้วยผิวผิวพรรณอะไรประมาณเนี้ยคือลักษณะอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
ประมาณนึงแต่ว่าใดๆก็แล้วแต่ดูแล้วรู้สึกว่าตัวละคร เท่าที่ตัดมาการเล่นการเล่นการแสดงของตัวละครนะพี่ชอบนะ
อืมเล่นดี
คือดูแล้วรู้สึกว่าเออเออดูแล้วโอเคไม่ไม่เราก็ไม่ได้เล่นโอเวอร์ไม่ได้เล่น over action ไม่ได้ over acting อะไรเงี้ยครับแต่ว่ากำลังแบบกำลังพอดีในในบทอะไรเงี้ยคือการนั่งไม่เป็นนั่งมอเตอร์ไซค์ไม่เป็นของน้องหมออย่างเงี้ยก็มีการแบบว่าเอามือเข้าไปสอดแขนพี่วิน <laughs> อย่างนี้นึกออกมาเห็นว่าคือแบบตอนที่ขี่เราก็ต้องมือเอามือเข้าไปสอดอะไรเงี้ยเพื่อ
อืม
อืมอืมอืม
รัดไว้อะไรเงี้ยก็ดูแล้วรู้สึกแบบ เออเขาใส่ใจรายละเอียดดีนะแล้วตัวน้องเองอ่ะก็เล่นถึงขนาดแบบว่าดูมีความกังวลจริงๆอะไรอย่างเงี้ยดูแล้วรู้สึกเออ แค่นิดนิดหน่อยหน่อยอ่ะแล้วยังทำให้เรารู้สึกแบบเออน่าติดตามว่ะ แล้วก็ตัวละครผู้หญิงก็ไม่ตาย
อืม
อืมอืมจริง
อะไรอย่างเงี้ยดูแล้วรู้สึกเอออ่ะเขามีเขามีประเด็นเข้ามาแล้วก็มีไม่ได้เอาตัวละครผู้หญิงมาเป็น main conflict แต่ว่าเอาตัวละครผู้หญิงมาเป็นตัว support ให้เรื่องมันดูกลมขึ้นสนุกขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีหลากหลายรสชาติอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นอันนี้เท่าที่พี่รู้สึกอ่ะอันนี้ของพี่จ้ะ
อืม
ต่อไป
อ่ะพี่ป๊อป
ของปอป๊อปชอบวิธีการเล่าเรื่องเขาตั้งแต่เปิดยันจบเลย
อืม
คือมันโชว์ให้เห็นสองขั้ว
อืม
แต่ไม่หนัก คือ
อืม
อาชีพหมอเนี่ยชีวิตจริงหนักนะ
อืม
แต่นักศึกษาหมอจะเป็นอีก feel หนึ่ง คือในภาพปอแบบเมื่อก่อนเลยอ่ะ เราจะรู้สึกว่านักศึกษาหมอควรจะต้องเรียบร้อย ควรจะต้องดูเครียด แต่พอรู้จัก นักศึกษาหมอจริงๆสักคนหนึ่งเข้าไปในชีวิต อ้าว มันก็มันวัยรุ่นน่ะ <laughs> เขาก็คือวัยรุ่นคนหนึ่งอ่ะ
อืมอืม
อืม
ที่เขาเรียนหมออ่ะ
อืม
แล้วตอนต้นเรื่องก็คือเล่าได้ดี
อืม
วิธีการเล่าปุ๊บปุ๊บปุ๊บเป็นแบบว่าใช้ narrator เล่าว่าแบบเออหมอมันอย่างงี้อย่างงี้ เราพูดถึงชีวิตส่วนตัวซึ่งไม่ค่อยมีอะไรอย่างเงี้ย เอาความจริงมาล้อก็แบบฟังแล้วขำ แต่ก็ได้แต่ก็ได้ fact ด้วย แล้ว
อืม
ในการเอา conflict ของ เรื่องอาชีพ ซึ่งอ่ะเอาจริงๆ ความเป็นหมอกับความเป็นพี่วินเนี่ย conflict เรื่องอาชีพในชีวิตจริงต้องมี
อืม
อืม
แต่เขาเอา conflict เรื่องอาชีพตรงเนี้ยมาแทรกตรงกลางโดยให้น้องผู้หญิงคนพูด แฟนคนแฟนคนที่เลิกอ่ะ
อืม
เออ มันก็ไม่ได้ทิ้งรายละเอียดพวกนี้
อืม อืม
แล้ว ในตอนจบก็มาเห็นทีมของวินมอเตอร์ไซค์ที่เขาก็มีความผูกพัน
อืม
เขาก็เป็นอาชีพอาชีพหนึ่ง เขาก็ดูเป็นคนดี เขาก็ก็เป็นอาชีพสุจริต เป็นอาชีพบริการ
อืม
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 เออ มันคืออาชีพบริการจริงๆแบบเขาไม่เขาไม่ได้ต่ำต้อยไปกว่าอาชีพอื่นๆนะว่าง่าย
อืม
อืมอืมอืม
ๆ เออ ซึ่งซึ่งด้วยความพอเขาดันตรงนี้ขึ้นมา เราก็เลยรู้สึกว่า เออ หมอกับวินมอเตอร์ไซค์ก็เหอะ ก็ควรจะรักกันจะทำไม เออ อะไรประมาณนี้
อืม
อืม
แล้วก็ยังจะแบบใส่มุกตอนจบให้เราด้วยคุณพี่วินผมยาวที่แบบว่ามาจัดเต็มแล้วก็อ่ะเหรอทำไมไม่บอก
แฟน แฟนพี่เจมส์เหรอ
เออ
ไม่ต้องย้ำเลยถ้าเป็นผมยาวบอกเลยว่าต้องแบบเรื่องเมื่อกี้หรือว่าน้องนานิเท่านั้น
<laughs>
เอ
เออ
เดี๋ยว
อ
เอาคนนี้ไปก่อนที่นิน่าเนี่ยแหละ
เนี่ย
<laughs> นั่นแหละชอบชอบแล้วก็มีการปล่อยมุกเรื่องของแล้ว
อืม
แอล โอ วี อี อยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเออเอาศัพท์
อืม
อืม
ยากๆของหมอมาใส่ศัพท์ง่ายๆที่แบบไอ้ที่พูดทั้งหมดไม่เข้าหูเลยพูดอะไรไม่รู้รู้แต่เกี่ยวกับหัวใจเอามาเข้าใจคำว่า แอล โอ วี อี นั่นแหละ
เออ
เออ
อืม
ก็เสพง่ายดีแล้วก็ดูเป็นหนังแบบด้วยดนตรีด้วยมั้ง ก็ดูแบบ ดูง่ายแต่ก็แอบมี ปมที่
อืม
ค่อนข้างจะหนัก
อืมอืม
อืม
แต่ถูกถ่ายทอดออกมาให้มันดูเป็นดราม่าที่แบบเออ
ง่ายๆเข้าใจได้
เออแบบดูเป็น
อืม
อาจจะภาพสวยด้วยอะไรด้วยแล้วแถมอย่างที่พี่ปอนบอกมีคู่รุ่นใหญ่มามีพี่แพทกับ
อืม
เออ
นะพี่หนูเรียกว่าพี่หนูเลยเนาะ <laughs> อันหนู
อหนูอหนู
อืม
เออซึ่งก็แบบเฮ้ยเซอร์ไพรส์ รวมกับ location ที่ดูแล้วก็สมจริง คือดูแล้วแบบเออเขาเขาดูเป็นครอบครัวอบอุ่นอะ แล้วบ้านก็
อืม
อืม
ดูเป็นแบบบ้านบ้านเก่าๆแต่อยู่สบาย
อืม
เออทั้งหมดทั้งมวลหรือแม้แต่การถ่ายคิวของวินมอเตอร์ไซค์เอง ก็ไม่ได้เจอแสงจ้าเลยเป็นแสงที่ดูสบาย
อืม
อืม
ดูไม่ร้อนดูไม่อึดอัดดูไม่แบบเหงื่อไหลใครย้อยทรมานอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยชอบวิธีการเล่าเรื่องของ อันนี้ teaser หรือ trailer นะพูดซะยาว
Official Trailer
Special Pilot
Official Trailer
เออ
เออไม่ใช่เออใช่เอา
ซึ่ง
Pilot Trailer ด้วยนะอืม
ใหม่ Official
เจียว
Pilot Trailer
ไอเทเลอร์
Pilot Trailer อืม
ซึ่งอันนั่นแหละ
อืม
เริ่มได้ดีจบได้สวยชอบ
อ่ะ
อืม
โอเคข้าพเจ้าก่อนแล้วกันเนาะลูก
จ้า
ได้ป่ะอืมก็ได้ก็ชอบ
ได้เลยครับแฟนพี่วิน
ชอบเหมือนกันอืมจ้าแฟนพี่วินพูดเองเดี๋ยวแฟนพี่วินนะอืม ทำร้ายฉันอีกแล้ว
<laughs> โอเคตรงนี้ไปตัดออกแล้วกัน
เออได้ตลอดอ่ะโอเคนะก็ก็ชอบชอบเรื่องนี้มันมาดูแบบว่าเออเส้นเรื่องมันก็สนุกดีตามที่ดูมานะแต่ต้นจนถึงจบอะไรอย่างเงี้ยเป็นความรักของถ้าแบบถ้าดูกับละครขนบของไทยอะไรอย่างเงี้ยว่าไปตามว่าเอ้ยความรักแบบต่างชนชั้นอะไรอย่างเงี้ยดูไม่เหมาะสมกันเนาะเพราะว่าคนหนึงเป็นเป็นหมอคนหนึงเป็นมอเตอร์ไซค์ก็อาจจะแบบว่าดูแบบว่า มันมันไม่ไม่คู่กันอะจริงๆแล้วหมอมันก็น่าจะได้กับหมอหรือหมอน่าจะได้กับพยาบาลถ้าเป็นแบบตัวละครใน stereotype ของไทยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม แต่จริงๆแล้วถ้าเรามองแล้วเนี่ยสองสองอาชีพเนี่ยเป็นอาชีพที่เป็นอาชีพบริการนะอย่างที่ป๊อปพูดนะแล้วก็ทำเพื่อคนอื่นดูแลชีวิตของคนอื่นนะหมอดูแลชีวิตของคนไข้ส่วนวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ดูแลชีวิตของผู้โดยสาร
ชีวิตของผู้โดยสารถูก
ผู้โดยสารนะจริงๆแล้วทั้งคู่เนี่ยดูแลชีวิตของคนทั้งนั้นแล้วทำเพื่อคนอื่นใช่ไหมอืมถึงแม้จะเป็นอาชีพได้รับเงินก็เหอะแต่ว่าเขาเป็นคนที่ดูแลชีวิตของคนของคนอื่นเพราะฉะนั้นน่ะมันน่าจะมีอะไรบางอย่างที่จะจูนให้สองคนนี้มันเข้าใจกันและกันได้แม้ว่าตัวละครที่เป็นหมออาจจะไม่ได้พบรักกับหมอหรือว่าเออหมอคนนั้นอาจจะไม่รักก็ตามแต่พอมาเจอคนนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็มีสิทธิ์ที่ไปเติมเต็มหัวใจเขาได้เพราะเขามีอะไรที่มันจูนและเข้าใจกันได้อยู่ อันที่สองที่ชอบก็คือคู่ของอาหนูกับพี่แพทนี่แหละเนาะทั้งคู่เนี้ยมีความรู้สึกมันมันน่ารักอะแล้วก็มันเป็นการเล่าชีวิตของ Y หรืออาจจะเป็น แอล จี บี ที คิว ไอ ก็ได้ที่แบบว่าต่อไปว่าในอนาคตเราไม่ค่อยได้เห็นนะเรื่องที่แบบว่า คนที่แบบว่าเออที่เป็น แอล จี บี ที คิว ไอ อะในวัยที่แบบว่าเป็นผู้ใหญ่หรือค่อนข้างจะออกไปใน ถึงจะแบบเกษียณไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นหนังหรือซีรีส์เองอะมีน้อยโดยเฉพาะซีรีส์มีน้อยหนังอาจจะมีบ้างก็เลยว่าเออน่าสนใจดีว่าชีวิตเขาเป็นยังไงเขามีความรักแบบไหนเขายังรักกันดีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยมีอุปสรรคอะไรกันหรือเปล่าแล้วเขาเนื่องจากเขาเป็นคนตัวละครที่โตกว่าแล้วเป็นตัวละครที่รักผู้ชายเหมือนกันเนี่ยนะเขาก็อาจจะมีอะไรดีๆมาให้พวกเราฟังเหมือนกันว่าเออเนี่ยนะที่เราเป็นวัยกลางคนเนี่ยหรือเด็กที่มาดูเรื่องนี้ก็อาจจะได้ข้อคิดดีๆจากจากตัวนี้ก็ได้มุมมองผู้ใหญ่เนาะ
มีเยอะมีเยอะนะ
ได้
อืม
ได้
อาจจะรักผู้ใหญ่มาก
ดี
ประเด็นนี้ดี
ขึ้น
อืม
<chuckles>
อาจจะรักผู้ใหญ่มากขึ้น
จริงโดยเพราะฉะนั้นถ้ารักผู้ใหญ่นะกดไลค์กด
<laughs>
Subscribe แล้วก็กดแชร์คลิปเราด้วยนะครับ
เพราะช่องเราคือช่องผู้ใหญ่
อย่าลืมนะครับ ใช่ใช่อย่าลืมนะครับวินเบอร์สิบนะครับวินเบอร์สิบ
ถูก
<laughs>
อ่ะลูก
อ่ะ
อ่ะต่อไป
โอ้ยก็พูดกันไปหมดแล้วนะไม่พูดพูดอะไรเลยก็แบบ คือพอดูแล้วมันก็คืออันง่ายๆมันพอเห็นปุ๊บพอดูจนจบ trailer คำแรกที่มาเฮ้ยมันเป็นหนัง feel good ได้เลยนะหมายถึงว่า คือมันมีความ จี ดี เอส ในความรู้สึกผมเหมือนกันนะ
อืมอืม
อืมอืมอืมใช่
อืม
อ่า
ใช่
เพราะมันก็คือเรื่องราวของความรักที่มันคลาสสิกแหละมันเรื่องพูดง่ายๆคือมันอ่ะสมัยนี้มันจะพูดเรื่องชนชั้นมันก็ดูจะแบบ มันไม่ควรมีแล้วแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่มัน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 เป็นภาพในสังคมที่เป็นบรรทัดฐานที่เราเคยมีกันมาก่อน
อืมอืม
เออทั้งเรื่องอาชีพที่มันแตกต่างกันอะอาชีพสองอาชีพที่พี่ที่เจมพูดไปพี่ป๊อปพูดไปถูกต้องคือ เป็นหมออะก็เหมือนกันเป็นอาชีพบริการใช่แต่ว่าด้วยด้วยค่าเงินหรือว่าผลตอบแทนอะมันกลายว่าดูอาชีพหมอนั้นน่าจะมีศักดิ์ศรีมากกว่าแต่จริงๆแล้วไม่ใช่ทั้งสองอาชีพแบบเท่ากันทุกอาชีพเหมือนกันแหละจริงๆแล้วมันก็เลยกลายเป็นหนังรักของถ้าพูดในแง่สมัยก็สมัยเราก็น่าจะเป็นหนังของหนังรักของชนชั้นอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นแต่จริงๆแล้วก็คือหนังรักธรรมดาแหละแต่มันมีความ
อืม อืม
feel good และมีความอบอุ่นเพราะด้วยบวกกับคู่ที่เป็นผู้ใหญ่ไงผมเลยนึกถึงแบบความเป็น จี ดี เอส อะคือถึงแม้จะพูดเรื่องราวความรักยังไงแตกต่างนานาแต่มันจะมีความกลมโดยการเอารุ่นใหญ่มา
อืม
blend แล้วเอาความจริงมาพูดอะไรเงี้ยแต่ก็ยังมีการเคลือบความ feel good ไว้อยู่คือไงจบก็จบสวยแน่ๆเรารู้อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าเออมันมัน และยิ่งมามาเจอกับความเป็นหมอและเขาเล่าในฉากที่เป็นหมอผมคิดว่าในพอในเรื่องจริงๆแล้วน่าจะมีการใช้ศัพท์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นอาจจะไม่ได้ความรู้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะแต่คือเราได้เห็นชีวิตของหมอในการทำงานมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเหมือนกับซีรีส์ที่เราเคยดูมาเนี่ยอะไรนะ อะไร My Ambulance อะไรเงี้ยแต่อาจจะไม่หนักเท่านั้นเออแต่
อืมอืมอืม
อืม
ก็คงจะมีบ้างส่วนอาชีพ
ฟรีแลนซ์อะไรเงี้ย
เอ่อ
<chuckles>
ส่วนอาชีพของมอเตอร์ไซค์รับจ้างจริงๆแล้วคนที่อาจจะไม่ได้มีอะไรก็คือแค่ขับมอเตอร์ไซค์วันแต่จริงๆอาจจะมีก็ได้นะ
อืม
จริงๆเขาอาจจะมีอะไรมากกว่านั้นในกิจกรรมวันวันหนึ่งของเขาอะไรเงี้ยซึ่งเราอาจจะได้เห็นตรงนี้
อืม อืม
แต่ที่ดีอย่างหนึ่งคือชอบไม่คือคือไม่เห็นน้องเฟรมมานานแล้วคือตัวที่เล่นเป็นนายเอกอ่ะเราไม่ค่อยได้เห็นมานานแล้วผมเคยดูเขาตั้งแต่เรื่องของ จี ดี เอส เนี่ยเรื่อง ตลกอะไรนะที่เราดูพี่เจมส์ชื่ออะไรนะ
ตลกเลย
บ้านฉันตลกไว้ก่อน
บ้านฉันตลกไว้ก่อนอืมบ้านฉันตลกไว้ก่อนอืม
น้องเฟรมน่าจะสิบขวบเอง
กับ อืมกับ
อืม
เล่น
อ่าอาจตุรงค์ใช่ไหม
เล่ นกับพี่พอลล่ากับพี่พอลล่าว่ะ
อืม
กับ
เออ
คุณคุณพี่จตุรงค์ใช่ใช่
ใช่อืม
อืม
ส่วนน้องที่เป็นหมอเฮ้ย เขามี charisma จังเลยอะ
ใช่
เขาดูดีเขาดีมากเขาสุดๆลูก
โอ้
ด็อกเตอร์
อืม
ตอนยิ้ม
ใจะเย็น
ตอนยิ้ม
อ๋อลืมไป
เริ่มน่ากลัวละ <laughs>
ยิ้มไม่เห็น
<laughs>
ยิ้มไม่เห็นฟันก็ก็ดีพอมีรักยิ้มป่ะแต่พอยิ้มเห็นฟัน
เออ อืมอืมอืม
เออ
โหน้องเขาทำฟันร้านไหนวะ
เขามีเสน่ห์เขามีเสน่ห์เนาะคนเนี้ยอืม
เขาทำฟันมาตั้งแต่เกิดไหม
ดี ดี ดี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 
หน้าแบบนี้คงมาได้มาแต่เกิดนะ
ก็เลยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นเรื่องที่แบบว่า
อืม
กลมอ่ะน่าจะเป็นซีรีส์วายเรื่องนึงกลมเพราะค่อนข้างมีครบทุกอย่างเหมือนกันอันนี้อันนี้คือจะดูจาก
อืม
trailer นะแต่ว่าถึงความเป็นจริงแล้วไม่รู้จะเป็นยังไงแต่คิดว่าน่าจะน่าจะฝากความหวังได้ในเรื่องนึงเหมือนกันน่าดูครับโดยดนตรีก็ดีตัดต่อหรือไงก็ก็ค่อนข้างโอเคนะไม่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 เพลี่ยงพล้ำเท่าไหร่อะไรเงี้ยและการจัดสงจัดแสงเราก็เห็นแล้วฟุ้งฝันก็มา
อืม
ดีอืม
ความเราก็มีอะไร
อืม
เออ ไปเราต้องดู
องค์ประกอบครบว่างั้นเถอะ
อ่ะองค์ประกอบครบ
ถูก
อืม
ดี
ผ่าน
ผ่าน
อ่า
<laughs>
ซึ่งเรื่องนี้ครับสามารถดูได้แค่ ไลน์ ที วีเท่านั้นจ้าเพราะว่าเป็น
ไลน์ทีวีครับ
อืม
นอกคอนเทนต์นะครับฝากไว้ด้วย
จ้า
ครับ
นะครับกับเรื่อง รักนาย My Ride นะจ๊ะอ่าโดย
อืม
เค เท็น นะจ๊ะใช่ไหม
ครับเคเทนครับพี่ปอง
ใช่ครับ
เค เท็น โอเค คราวนี้ พวกเราคงต้องลากันไปแล้วนะครับกับเรื่องรักนาย My Ride นะจ๊ะเพราะว่า
เดี๋ยวไปเรียกวินแป๊บไปเรียกวินแป๊บ
อืม
เออขอขอหาวินก่อนแล้วเดี๋ยวพอพอไปถึงวินปุ๊บถอดหมวกหน่อย
อืม
เออ
เออถ้าไม่ใช่ถ้าไม่ใช่น้องบอกไม่ขึ้นอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ ไม่พี่ปอนเขาเรียกวินได้ตั้งนานแล้ววินเมทาวิน
เออ
โอ
โอ้โ
้
อุ้ย
ห แล้วมันลูกพี่
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย เฮ้ยพี่ปอนว่าไม่น่าโยนมุกนี้ให้เลย
โอ้ยแล้ว
เดี๋ยวจะหาว่าไม่
ไม่เอาหรอกโอ้
ไม่น่าคือจริงแล้วไม่
สนับสนุนลูกพี่ปอนขอเติมลิปได้ไหมคะ
อาดา
อ่าเชิญค่ะ
อุ้ยเติม
ได้ไหมคะ
เลยครับ
จ้าอืม
ขอบคุณน้องเมย์นะจ๊ะที่อุตส่าห์ส่งลิฟต์ให้พี่
น้องเมย์นะคะทา
แล้วก็
ป๊อปนะครับ
แล้ว
น้องเมย์
เพราะว่าเห็นพี่
แต่ว่า
อืม
ป๊อปปัก
สีอาจจะไม่เหมือนของจริงเท่าไหร่
อืม
<laughs> โอเคคราวนี้อย่างนี้ครับทุกคน
นะโดนส่งโดนแสงเข้าไปอืม
อืม
ฝากด้วยนะครับฝากด้วยเพราะว่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เมื่อเมื่อกี้เมื่อกี้ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของพวกเราสี่คนนะครับ
ครับ
ใครที่รู้จักหรือชอบหรืออะไรยังไงมาแสดงความคิดเห็นกันได้แต่ห้าม spoil spoil ตีอ่านมาแล้วเออแล้วมาพูดตีห้ามพูดจะห้ามเล่าให้เราฟังว่าเรื่องเป็นแบบไหนอย่างไรเพราะว่าในที่สุดแล้วเราก็ขอดูแบบตอนตอนต่อตอนเนาะเพราะว่าจริงๆแล้ว
อืม
อืม
เอ่อ เราอยากอยากให้ เครื่องมือของซีรีส์มันได้ทำงานอย่างเต็มที่เพราะว่าพออ่านพอเราดูเสร็จปุ๊บเราจะไปหาซีรีส์มาอ่านอะไรเงี้ยมันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับเพราะว่า
ใช่ครับ
ครับ
ดอกไม้คนละดอกมันก็จะมีความงามแล้วก็กลิ่นหอมเฉพาะตนเนาะเราก็อยากได้ลักษณะแบบนี้เหมือนกันนะครับคุณคุณงาน ความงามตามธรรมชาติตามเหมือนเดิมนะครับกับซีรีส์เหมือนเหมือนกันนะครับก็มันก็จะเป็นแบบหนึ่งที่มันจะให้กลิ่นมันจะให้สีมันจะให้รสสัมผัสที่แตกต่างจากงานบทประพันธ์เนาะขออนุญาตนะจ๊ะยังไงก็รบกวนด้วยนะครับทุกคนแต่อย่าลืมนะครับสามารถมาบอกได้มาพูดกันได้มาคุยกันได้ชอบไม่ชอบอะไรแบบไหนยังไงรวมถึง Subscribe ไลค์หัวใจแชร์ก็อย่าลืมแนะนำพวกเราให้กับเพื่อนๆใหม่ได้รู้จักกันบ้างนะจ๊ะเอาละครับพวกเราสี่คนคงต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันกับคลิปหน้าจะเป็น Special Edition อีกหรือเปล่าติดตามกันนะครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ครับ
ะ